จากนี้เราจะ ลงไปเดินจงกรมอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ก็ให้เดินอย่างสำรวม ไม่ต้องมองซ้ายมองขวา มองที่พื้น รักษาระยะ ทางการให้พอดี อย่าให้มันห่างเกินไป แล้วก็ปรับความเร็วของตัวเอง ให้เหมาะ กับ คนอื่น หมายถึงว่าถ้าเดินเร็วเดี๋ยวมันก็ กระทบคนที่อยู่ข้างหน้า ถ้าเริ่มเดินเร็วแล้วมันจะ ตั้งสติ ยากขึ้น เมื่อวานนี้ก็ได้แนะนำ ให้ ตั้งสติ ในความรู้สึกที่ฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้น ซึ่งอาจจะใช้คำว่าพุทโธกำกับก็ได้ ถ้าเอาแต่ความรู้สึกอย่างเดียวก็ได้ แต่เมื่อกี้นี้ระหว่างการนั่งสมาธิก็แนะนำ ว่าบางทีเราก็ เปลี่ยนเป็นรู้ความรู้สึก ในกายพร้อมกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้า การเดินจงกรมก็เช่นเดียวกันบางครั้งนะจิตไม่อยู่หรือว่าฟุ้งซ่านหรือว่า ลองเปลี่ยน ให้รู้สึกใน อิริยาบถเดิน ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ไม่มีความรู้สึกในกายว่าสักแต่ว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็น ธรรมชาติส่วนประกอบของดินน้ำไฟลม ดังนั้นก็มีออปชั่นระหว่างการสัมผัสความสัมผัสที่เท้า แต่ถ้าจิตไม่อยู่มันดื้อฝืน ให้ขยายให้รู้สึกในร่างกาย ทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า เช่นพอเท้าก็สัมผัสกับพื้นก็ส่งการกระเทือน ความกระเทือนขึ้นไป ตามกระดูก ในขากระดูกสันหลังตลอดถึง กระดูกในศีรษะเราในกะโหลก อันนี้เราสังเกต ก็น่าจะนำไปสู่การ พิจารณาอัฐิ รู้สึก โครงกระดูกตัวเองในระหว่างการเดิน แต่ถ้าเรารู้สึกยังไม่พร้อมและน่ากลัวก็ไม่เป็นไร ก็ หาข้อวัดปฏิบัติของเราที่จะช่วย ให้เรามีสติต่อเนื่องในอิริยาบถเคลื่อนไหวคืออิริยาบถเดิน